สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ก็มีพระบ้านมา1ชุดครับผมมาแบ่งปันราคา250 บาทครับผมพร้อมส่งนะพี่นะทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่ๆได้ซื้อ2องค์ก็ลดเหลือ400 บาทเหมือนเดิมครับผมช่องทางการติดต่อของเราเหมือนเดิมครับผมเบอร์โทร 0824804746 ครับผมส่วน ID ไลน์ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผมแล้วก็จะได้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับช่วงเย็นของวันศุกร์นะพี่นะเดี๋ยวลองเลือกลองรับชมกันดูก่อนนะครับผมวันนี้ก็ช่วงเย็น2องค์400 บาทนะพี่นะมีมาแบ่งปันกันอีกเช่นเคยครับผมนี่ เดี๋ยวมาเริ่มรายการที่1เลยนะครับผมนี่ อันนี้เป็นพระเนื้อผงรูปเหมือนสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับผมนี่ครับผมถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะครับผม นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นรายการที่1นะพี่นะ นี่ครับในรายการที่1ครับผม250 บาทครับผม วันนี้ก็ได้ซุ้มกอมา4องค์นะครับผมนี่ วันนี้ได้ซุ้ม คอมา4องค์นะพี่นะนี่จะเป็นซุ้มกอรายการที่2ครับผมนี่ เผื่อพี่ท่านใดถูกใจนะครับผมโทรมา ปิดกับผมได้เลยนะครับผม2องค์400 บาทเหมือนเดิมครับผมนี่ ครับรายการที่2ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระซุ้มกอรายการที่3ครับผม ซุ้มกอรายการที่3ครับผมองค์นี้ ครับรายการที่3ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระซุ้มกอรายการที่4ครับ นี่ครับรายการที่4ครับผม250 บาทครับผมต่อไปเป็นพระซุ้มกอรายการที่5ครับผม นี่ครับรายการที่5ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญ เป็นเหรียญหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันครับผมนี่รายการที่6ครับผมข้างหลังเป็นพระปิดตานะครับผมในเหรียญนี้ ครับรายการที่6ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่7อันนี้เป็นเหรียญ ทรงน้ำเต้านะพี่นะหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับผมนี่ทรงน้ำ51ลังกาสุกะครับผมนี่ครับ อันนี้จะเป็นรายการที่7นะครับผมเหรียญนี้ นี่ครับ นี่ครับต่อโค้ดชัดเจนนะครับผมนี่ อันนี้จะเป็นรายการที่7นะพี่นะและเหรียญนี้เดี๋ยวผมจะวัดไซส์ให้นะพอดีมัน มีประเด็นเรื่อง ไซส์เหรียญนะครับผมนี่ อันนี้ก็จะไซส์ประมาณนี้นะเนี่ย เนี่ย ไซส์เหรียญ10หรือเปล่าเนี่ยพี่นะเนี่ย เหรียญเนี่ย นี่ อันนี้ผมขอแจ้งไว้นี้นะเหรียญนี้ก็จะไซส์ประมาณนี้นะครับผมเนี่ย ผมเทียบให้ดูเลยนะครับผมนี่ นี่นะครับผมนี่รายการที่7ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดเสียนโตรายการที่8ครับผมนี่ อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดเสียนโตรายการที่8ครับผม นี่ครับ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะครับผมหรือว่าพี่ๆท่านใดถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยนะครับผม นี่ครับผมจะเป็นรายการที่8นะพี่นะเหรียญนี้ นี่ครับผม นะครับ250 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่9 9กับ10เนี่ยผมได้มาคู่กันนี่เขาเลี่ยมแบบนี้นะ อันนี้เป็นเงินนะครับผมเนี่ยเลี่ยมเงินไม่ใช่ ข้างในเป็นเงินนะเนี่ยเดี๋ยวดูรายการที่9ก่อนนะผมไม่รู้ว่าของพระอาจารย์ท่านใดนะครับผมนี่ เนี่ยแต่ถ้าอันเนี้ยเนี่ยเป็นเงินนะพี่นะเนี่ยด้านในเนี่ย และแกะสวยนะ อันนี้ผมเอามาแบ่งปันเฉยๆนะพี่นะแต่ปกติผมว่าไม่น่าจะได้ ราคานี้นะครับผมเนี่ย ถ้ารู้ที่นะเนี่ย อันนี้ไม่รู้ที่จริงๆนะครับแล้วข้างล่างนี้เขาก็เป็นอุดผงนะครับผมเนี่ย แต่เนี่ยเป็นเงินนะเนี่ย ผมมองว่าเป็นเงินเลยนะครับผมเนี่ย แล้วอันนี้หนักเลยนะครับ ชิ้นเนี่ยหนักเลยนะรายการที่9เนี่ย250 บาทครับผมเนี่ย มาแบ่งปันกันเฉยๆนะครับผมเนี่ย ต่อไปเป็นรายการที่10นี่ก็เงินเหมือนกันนะแต่องค์นี้เขา เนี่ยองค์นี้เขาว่ามันมีผงอยู่ด้านในนะเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะเนี่ย องค์เนี้ยเขาว่ามันมีผงอยู่ด้านในนะพี่นะ แต่เป็นเงินทั้งคู่เลยนะครับผมนี่ เนี่ย แล้วดูการแกะดอกเขาเนี่ยครับผมนี่ นี่ครับ เนี่ย เผื่อพี่ท่านใด รู้นะพี่นะ ว่าเป็นของพระอาจารย์ท่านใดหรือว่าของท่านใดสร้างนะครับผมเนี่ย ดูการแกะดอกเขานะครับผมเนี่ยเป็นเงินนะครับผมเนี่ย รายการที่10ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่11ครับผมนี่ครับ นี่จะเป็นพระสมเด็จรายการที่11ครับผม นะครับ นี่ครับรายการที่11ครับผม250 บาทครับผมต่อไปเป็นปู่ทวดหลังเตารีดนี่รายการที่12ครับผมองค์นี้ นี่ครับ องค์นี้จะเป็นรายการที่12นะครับผม นี่ครับรายการที่12ครับผม250 บาทครับผมต่อไปเป็นรายการที่13อันนี้เป็นพญาครุฑ หลวงพ่อเส่งวัดบางนาครับผมปี2522ครับผมนี่เป็นพญาครุฑหลวงพ่อเส่งวัดบางนาครับผมนี่ นะครับ ตรงนี้จะเป็นรายการที่13ครับผมนี่ นะครับ หลวงพ่อเส่งวัดบางนานะพี่นะปี2522ครับผม นะครับ รายการที่13ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นปู่ทวดเนื้อว่านวัดพระโคะรายการที่14นี่ครับอันนี้รายการที่14ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงิน อันนี้เป็นพิมพ์นิยมครับผมรายการที่15นี่ครับรายการที่15ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะครับผมรายการที่16ครับผมนี่ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะรายการที่16ครับผม นี่มีตะกรุดนะพี่นะนี่ น่าจะ2 ดอกนะครับผมเนี่ย นี่ครับรายการที่16ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระท่ากระดานรายการที่17ครับผม นี่ครับรายการที่17ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นฮะ เจ้าสัวหลวงปู่บุญครับผมรายการที่18อันนี้เป็นเนื้อ เขาเรียกอะไรนะเนื้อผงนะครับผม เนื้อผงคุกลักหรือเปล่า นี่เป็นเนื้อผงนะพี่นะ นี่รายการที่18นะครับผมนี่ เป็นเจ้าสัวหลวงปู่บุญครับผม ในรายการที่18ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระหางหมากหลวงปู่ฤาษีลิงดำรายการที่19ครับผม นี่ครับรายการที่19ครับผม250 บาท ต่อไปเป็นรายการที่20อันนี้เป็นเหรียญยืนถือไม้เท้าหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับผม นี่เป็นปีใหม่นะปี2540นะครับผมนี่ครับ นี่จะเป็นรายการที่20นะครับผมเหรียญนี้ นะครับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับผม ปี2540ครับผมนี่ ครับรายการที่20ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จไกเซอร์รายการที่21ครับผม นะครับรายการที่21ครับผม250 บาทครับผมต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่22ครับ นี่ครับรายการที่22ครับผม250 บาทครับผมต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่23ครับ นี่ครับรายการที่23ครับผม250 บาทครับผมต่อไปเป็นพระสมเด็จขาโต๊ะรายการที่24ครับผม ครับรายการที่24ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระลีลาหนังตะลุงครับผมในรายการที่25ครับผม นี่ครับรายการที่25ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงรายการที่26ครับผม นี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงรายการที่26ครับผม นี่ครับรายการที่26ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นรายการที่27ครับผม นี่เหรียญพระอาจารย์ฟั่นมี2เหรียญนะพี่นะวันนี้ได้มา2เหรียญ นี่ครับ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลครับผมนี่ รายการที่27ครับผมรายการนี้ นี่ครับรายการที่27ครับผม250 บาทครับผมต่อไปเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นรายการที่28ครับผม นี่ครับรายการที่28ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมรายการที่29ครับ นี่ครับรายการที่29ครับผม250 บาทครับผมต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการสุดท้ายครับผมรายการที่30ครับผม นะครับรายการที่30ครับผม250 บาทครับผม สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมครับผมแค่ไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ